วันนี้เราจะพาไปชมหนึ่งในไฮไลท์ของงาน Tisco Healthcare Fair ซึ่งนั่นก็คือรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่
ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากโรงพยาบาลศิริราชที่เป็นพันธมิตรกับทิสโก้
เพื่อตอกย้ำถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพ
เดี๋ยวพาไปคุยกับคุณหมอกันเลย
ครับอยากสอบถามคุณหมอครับว่ารถคันนี้เนี่ยมันพิเศษกว่ารถฉุกเฉินคันอื่นยังไงครับ
ก็รถคันนี้นะคะมีชื่อว่ารถอัมพาตเคลื่อนที่นะคะ
ครับ
ดังนั้นมันก็สำหรับผู้ป่วยหลอดเลือดสมองโดยเฉพาะเลยค่ะ เนื่องจากบนรถคันนี้ค่ะ ก็จะมีเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองอยู่บนรถเลยค่ะ
ครับ
ดังนั้นเมื่อผู้ป่วยขึ้นมาบนรถได้รับการเอ็กซเรย์สมองเสร็จปุ๊บก็สามารถวินิจฉัยได้เลยว่าเป็นหลอดเลือดสมองอุดตันหรือว่าแตก ถ้าอุดตันเราก็สามารถให้ยาละลายเลือดบนรถได้เลยค่ะ
และทั้งศิริราชนะครับมีรถคันนี้ประมาณกี่คันครับตอนนี้
ตอนนี้นะคะมีทั้งหมด แปด คันค่ะที่เราให้บริการแล้วก็รับผู้ป่วยอยู่นะคะ แต่ในอนาคตเราก็มีความหวังว่าเราจะสามารถเพิ่มอีกเพื่อจะนำไปใช้ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยเราหวังว่าจะมีได้ถึง
ครับ
ยี่สิบเอ็ด คันเลยค่ะ
ถ้าเกิดผู้ป่วยนะครับอยากจะใช้งานรถคันนี้ครับต้องมีอาการประมาณไหนครับ
ก็ต้องมีอาการที่สงสัยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันค่ะ ซึ่งท่องเป็นคำง่ายๆก็คือคำว่า fast ค่ะ ก็คือ F ก็คือมี face ก็คือมีหน้าเบี้ยว A ก็คือเป็น arms or leg weakness ก็คือมีแขนขาอ่อนแรงครึ่งซีกค่ะ และสุดท้ายคือ S ก็คือ speech ก็คือมีปัญหาด้านการพูด เช่นอาจจะพูดไม่ชัด พูดไม่ออก โดยถ้ามีอาการ เอฟ เอ เอส เนี่ยภายใน หก ชั่วโมงค่ะ รถคันนี้ก็จะสามารถไปรับคนไข้ได้ค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอาการภายใน หก ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมที่ดูอยู่แล้วมีญาติเราเป็น หรือตัวเราอะเป็นอาการ ฟาส เนี่ยค่ะ รีบโทร หนึ่งหกหกเก้า เลยค่ะ ไปเร็วที่สุด ไม่ต้องรอจนภายใน หก ชั่วโมงนะคะ
อย่าลืมนะครับถ้าใครที่มีอาการดังที่คุณหมอบอกอย่าลืมติดต่อสายด่วนหนึ่งหกหกเก้านะครับ